บนยอดภูเขาพนมดงรักนะครับ ความพิเศษของหินทรายก้อนนี้ก็คือผมมาพบ อันนี้นะ ร่องรอยของการสกัดหินนะครับ ของคนโบราณนะที่ใส่ลิ่ม เนี่ย แต่ว่ามันไม่เพียงเท่านั้นนะ ความแปลกของมันนะ จริงมันก็ไม่แปลกหรอก แต่ว่า ผมเพิ่ง มาเจอบนยอดเขาอะนะ ก็คือ อันนี้มันจะมีรอยลิ่มใช่ไหมเนี่ยรอยลิ่มที่คนโบราณสกัด แล้วก็เอาก้อนนี้ไปนะ แล้วก็ปลายของมันอันเนี้ย มันตกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยรอยลิ่มก็ยังอยู่เลย ก็แสดงว่าเขาสกัดเอาไอ้ก้อนที่อยู่ตรงเนี้ยที่ผมนั่งอยู่ไป แต่ทำไมมันไม่แตกนะ เพราะหินทรายนะถ้ามันไหลลงไปเนี่ยมันสูงมากเลยนะ มันแตก ง่ายเลยนะ แสดงว่าเขามีความรู้นะครับในการ เลื่อนของที่มันมีความเปราะบางนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมากอย่างหินทรายเนี่ย แล้วก็ไปสร้างปราสาทนะครับ ไปใช้งานต่างๆนะได้ อย่าง ไม่เสียหายนะ ระบบโลจิสติกของเขาเนี่ยเขาต้องมีความรู้พิเศษในเรื่องการเคลื่อนย้ายหินทรายเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ รอยลิ่ม เพื่อนๆเห็นไหมรอยลิ่มต่างๆนะ เนี่ยจะรอยลิ่มที่คนโบราณสกัดเอาหิน หินทรายนี่กว้างประมาณ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะ อันนั้นก็จะมีรอยสกัดหิน เพื่อนๆเห็นไหมก้อนนั้นนะยังไม่ทันเอาไปนะ แต่สกัดเป็นก้อนเสร็จแล้ว นี่ครับ มันจะสูงขนาดนี้เลยนะ มองไปข้างล่างแต่ว่า หินทรายที่เอาไปเนี่ยก้อนนี้ มันไม่แตกแล้วก็แม้แต่เศษชิ้นส่วนที่เหลือทางด้านปลายนะ มันก็ไม่แตกนะมันแค่ มันแค่วางไว้เฉยๆตามที่มันควรจะวางไว้อะ อันนั้นนะ อันนั้นก็เหมือนกัน ก็เป็นเศษชิ้นส่วนของมันเหมือนกันนั่นนะ อืมอันนี้อย่างใหญ่เลยที่เอาไป เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม แผ่นนี้ก็เหมือนกันเขาเคลื่อนย้ายได้ยังไงนะ เคลื่อนย้ายหินที่มันใหญ่ถึงขนาดนี้แล้วไม่ให้มันแตกอะ ในมุมที่มันแคบแบบนี้นะเพราะในสมัยนั้นมันต้องเป็นป่านะ เพื่อนๆลองคิดดูมันเป็นป่านะแล้วเขาสามารถ หลบหลีกพวก เถาวัลย์หลบหลีกพวกกิ่งก้านลำต้นของต้นไม้ต่างๆได้เนี่ยอย่าง ไอ้ก้อนนี้เนี่ยยังไม่ทันเอาไปเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้คือปลายของมันนะ ที่อยู่ปลายสุดแต่ว่าตรงส่วนชิ้นกลางของอันนั้นเอาไปแล้ว เนี่ยครับ หินแผ่นใหญ่เนี่ยมันก็คือวางไว้บนแผ่นเนี้ย <laughs> เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งนะในโลกโบราณเนาะ ตอนนี้ผึ้งมันบินมารอบตัวผมเต็มเลยพวกแมลงต่างๆนะ อันนี้คือหินที่เขาตัดเสร็จแล้วนะ ดูสิ จะเลื่อนนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ยหนักมากเลยนะ เห็นไหมว่าไม่มีรูนะแต่สามารถเคลื่อนย้ายไปถึงที่สร้างปราสาทได้ รูจะเกิดขึ้นก็ตอนที่ก่อสร้างแล้วนะรูที่อยู่ตามหินนะรูที่คนเจาะนะอันนี้ไม่มีรูเลยมีแต่รอยสิ่วสกัดนะครับ ไปตรงนี้ ไม่ขยื่นเลยนะ ไม่ขยื่นเลยนะ แต่ก่อนผมเข้าใจว่ารูเนี่ยที่เขาเจาะไว้นะตามสร้างปราสาทตอนนั้นนะผมเข้าใจว่าคือการเคลื่อนย้ายจากที่ต่ำไปที่สูงนะหรือเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง แต่เนี่ยบนยอดเขานะเคลื่อนไปจนถึงปราสาท ก็ไม่ต้องมีรูสำหรับการเคลื่อนย้ายอะไรเลย ส่วนลานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็น่าสนใจไม่แพ้ก้อนหินเมื่อกี้นะที่จะตกลงไปนะเพราะว่าอันนี้คือจุดที่สูงใช่ไหมบนยอดเขาแต่ว่าเขาสามารถเอา ชิ้นส่วนทางนี้ออกไปได้เลยนะทั้งแผ่นเลยนะเนี่ยรอย สิ่วสกัดนะครับก็ยังอยู่นะ กว้างประมาณหกสิบเซนติเมตรนะ ตอนนี้พวกผึ้งมันบินตามผมเต็มเลยผมต้องเอายาหม่องจีนเนี่ย ยาหม่องกันยุงอ่ะ เดี๋ยวมาเอามา เอามาดมดิดูสิมันจะชอบไหม พวกแมลงมันไม่ชอบหรอก พวกเองอย่ามายุ่งกับข้านะ <laughs> เออเนี่ยอันนี้ก้อนนี้ก็เหมือนกันสกัดมีแต่รอย เครื่องมือสกัด สกัดสกัดสกัด เนี่ยมีแต่เศษหินคนโบราณนะเต็มเลยที่เขา ตัดแต่งนะครับตัดแต่งหินนะเนี่ยอันเล็กๆเลย อันนี้ก็คือหินขนาดไซส์ต่างๆนะครับที่คนโบราณเขา สกัดออกเพื่อตกแต่งหินนะครับ เนี่ยครับเศษหินเล็กๆนะที่คนโบราณสกัดตัดแต่งรูปร่างหินนะครับให้มันเป็นแท่งสี่เหลี่ยมมาไปนะ มันเต็มไปหมดเลย ทุกไซส์เลย ทุกไซส์เลย นี่ครับไอ้เล็กๆแบบกรวดก็มี แสดงว่าเขามีความประดิษฐ์ประดอยมากเลยนะเพราะว่า ขนาดของเศษหินที่สกัดออกเนี่ยมันมีทุกขนาดเลยนะ ขนาด นี้ก็มีขนาด นี้ก็มีขนาดเล็กๆเป็นกรวดทรายก็มีเนี่ย มันมีทุกขนาดเลย ตัดแต่งเอาไปครับทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนไปสร้างปราสาท ก็คือวัดน่ะไปสร้างวัดโบราณน่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าหินก้อนนี้ครับมันยังมีลายเส้นอยู่เลยนะ เฮ้ยผึ้งมันบินเต็มหัวผมเลย ขอโทษขอโทษเอามือปัดผึ้งเมื่อกี้เอ้ยไม่แล้วไม่แล้วนี่นะลายเส้นเนี่ย เนี่ยอันนี้เอ้ยผึ้งมาแล้ว หินแผ่นนี้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมหินตั้งนะครับ แล้วมันก็อยู่ตรงหน้าของเหมืองหินนะที่อยู่บนภูเขานะ ที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้นะ แล้วก็อันนี้มันก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมถ้าเราหันหลังให้จริงๆมันก็ เนี่ยรูปร่างทิศทางของมันก็คือตะวันออกตะวันตกครับ เนี่ยใช่เลย อันนี้นะ ปุ่มสีแดงนะคือทิศตะวันออกนะปุ่มสีดำคือทิศเหนือนะครับ เนี่ยมันก็จะไปอย่างนี้แหละ เสมอเสมอนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้านหลังนะว่ามันถูกตั้งขึ้นมายังไงนะ <laughs> นี่ครับ นี่นะ มันไม่ใช่ว่าธรรมชาติตั้งมันขึ้นมานะเนี่ย มันถูกตั้งขึ้นแล้วมันก็เคยมีหินตรงนั้นนะ รองข้างหลังมันอยู่นะครับแต่ว่าพอ การเวลาผ่านไปใช่ไหมแล้วก็มีการปลูกยูคาปลูกอะไรมันก็ดันขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับ หินทราย สวยไหม นี่นะหินที่เคยดันมัน ดันหลังมัน ก็แยกออกจากกันแล้ว โอเค ไอ้นี้ผมเดินลงมาในเหมืองหินแล้วนะไอ้หลุมนี้ก็คือหลุมเหมืองหินที่เขาขุดออกไปนะคือสกัดหินออกไป แล้วก็อันนี้ผมก็สงสัยนะว่าทำไมเขาต้องการชิ้นที่มันบางจังเลยนะเนี่ย ประมาณสามสิบเซนติเมตรเองนะ นี่คือร่อง นี่คือร่องของการตัดหินนะ ไอ้นี้ รอยยังใหม่ๆเลยเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วผมมานะสองวันที่แล้วได้ยินเสียงตัดไม้ แสดงว่าพวกมันมาตัดตรงนี้แหละ ไอ้พวกพวกราษฎรนะ นี่ไง ถ้าตัดลักษณะนี้คือเอาไปเผาถ่านนะ วันนี้ยังไม่มีปัญญาปลูกต้นไม้เองตลกดีนะ เนี่ยร่อง ดูนะดูดูร่องที่เขาทำนะมัน มันน่ามหัศจรรย์มากเลยนะเพราะว่ามันมีหลายขนาดนะ เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือเหมืองหินนะ เนี่ยหินเยอะแยะไปหมดเลยที่เขาทำเสร็จแล้วเอาไป อันนี้ก็คือร่อง ที่คนโบราณทำ เป็นสี่เหลี่ยมเลย แต่มันโดนไฟป่ามันแตกเนี่ยตรงนี้มันแตก นะครับ จริงๆมันลึกเข้าไปในดินอีกนะแสดงว่าอันนี้มันก็ใหญ่นะ ใหญ่ก็ลึก ที่ผมกำลังเดินอยู่นี้ก็คือผมเดินอยู่ในหลุมของเหมืองนะครับ เนี่ยนะจะมีแต่รอย ที่คนโบราณทำร่องไว้นะเอาหินไปใช่ไหมแล้ว ท่านผู้ชมดูนะทุกๆครั้งที่ผมเดินลงไปในหลุมแล้วก็คือหลุมของเหมืองหินนะ นี่อย่างเช่นหลุมเนี่ย อันนี้ก็เป็นหลุมเหมืองหินนะผมเดินลงมาใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมา ที่ผิวหินปกตินะแล้วก็ลงมาที่เหมืองหลุมเหมือง หลุมเหมืองเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยมัน มันน่ามหัศจรรย์มากเลยมันมีทั่วไปหมดเลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมืองหินขนาดใหญ่ที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ เฮ้ย อันนี้ผมก็ลงมาอยู่ในเหมืองแล้วนะ เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วจะมีร่องการตัดหิน เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยหินที่ตัดเสร็จแล้วก็มี จะเป็นหลุม คือแต่ก่อนโอ้ยแมลงผึ้ง <laughs> แมลงผึ้ง <laughs> ก็คือแต่ก่อนมันเป็นผิวเรียบปกติธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็หินไป หินไปหินไป ก็เหลือพวกเนี้ย ยิ่งดูว่ายิ่งเพลินดีเนาะอันนี้ก็แผ่นแผ่นใหญ่เลย ท่านผู้ชมดูนะหินที่ทำร่องเสร็จแล้วนะเนี่ย อันนี้คือร่องที่เขาทำเป็นแนวอันนี้มีตัว วาย ด้วย <laughs> นี่ครับรอยตัว วาย วาย ใช่ไหม เนี่ยเขาทำนะ เป็นตำแหน่งของการใส่ลิ่มอะ ต่อเข้าไปต่อเข้าไปเนี่ย ร่องที่เขาทำเป็นแนวเพื่อจะเอาลิ่มอะตอกหินออกไปใช่ไหมแต่พลาดก็มีนะเนี่ย ปกติมันต้องลิ่มลิ่มลิ่มนี่ใช่ไหมแล้วก็ลิ่มลิ่มแต่อันนี้มันพลาดเนี่ยมันแตกออกเนี่ยชิ้นที่แตกเนี่ยยังอยู่เลย <laughs> วับ วับ แล้วก็เจอจุดที่วางเสาสามเกลอด้วยนะกลมดิกเลย ฐานรอกอะที่ยกอะ กลมดิกเลย เทียบกับปากกาผมนะ เป๊ะ แล้วก็มีแต่รอยที่เขาขีดจะเอาหินนะเส้นตรง อันนี้ก็คือร่องที่เขาสกัดเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ร่อง ร่อง นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ร่อง อันนี้ทำเสร็จแล้ว ส่วนก้อนนั้นเสร็จแล้วยังไม่ได้ชักลากไป แล้วในเหมืองเนี่ยก็จะมีหินที่เขาสกัดเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมแล้วเยอะแยะไปหมดเลย อันนั้นก็เหมือนกันนั่นก็ก้อนใหญ่เลย สวัสดีครับวันนี้ต้องรีบร่ำลากันแล้วนะเพราะว่าอุณหภูมิเกือบห้าสิบองศานะ เพราะว่าราษฎรทุกพื้นที่เลยเขาเผาป่านะแล้วร้อนมากเลยถือกล้องนะเหมือนถือก้อนถ่านเพลิงเลยอุปกรณ์กระเป๋าทุกอย่างขาตั้งกล้องเนี่ยมันร้อนหมดเลยนะแล้วก็มาที่วัฒนธรรมหินตั้งของยุคเขมรโบราณนะมาลากันตรงนี้แหละหินที่เขาปักไว้ข้างทางโบราณตอนขนหินไปสร้างปราสาทของฝั่งเขมรลือนะอันนี้ก็คือฝั่งเขมรสูงนะส่วนทางฝั่งเขมรล่างเนี่ยก็จะมีแหล่งตัดหินสระเพลงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นนครวัดใช่ไหมอังกอร์วัดอังกอร์ธมก็จะเป็นแหล่งตัดหินพนมกุเลนนะมันจะมีสองฝั่งนะอันนั้นเขมรกรอมนะเขมรล่างอ่ะแต่ตรงนี้ใหญ่สุดเลยในพื้นที่เขมรเรือตรงอีสานใต้ทางเนี้ยแล้วก็ไปทางเนี้ยจะ ไปทางแม่น้ำมูลนะลุ่มแม่น้ำมูลนะก็จะเอาหินส่วนใหญ่แล้วก็จะแหล่งตัดหินทรายก็อยู่ทางนี้แหละ ใครสนใจแนวนี้นะก็จะดูคลิปผมก็ได้นะเพราะว่าผมเป็นคนรุ่นสุดท้ายแล้วนะที่จะทำคลิปการสำรวจแบบนี้นะหมดจาก คนอย่างผม รุ่นผมเนี่ยคนเนี่ยอายุพศนี้นาทีเนี้ยไม่มีแล้วนะเพราะทุกอย่างจะสูญสิ้นหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วถ้าอยากจะได้ ข้อมูลเนื้อหาความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโลกโบราณทางเนี้ยทางด้านการก่อสร้างด้วยหินวัฒนธรรมการสร้างปราสาทเนี่ยต้องดูช่องของผมนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะสวัสดี อาริอโต